สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กระเป๋าของลุงนั้นก็ยังคงอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย กว่านะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ซึ่งก็ลดน้อยถอยลงเพราะว่าลูน่านั้นก็ทรงๆตัวถึงลดลงมานะครับ
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ สาม จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุดความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วย
คาลูน่าก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเก้า ซึ่งเช้านี้นะครับเราก็ จะมาดูกันนะครับว่าเหรียญนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนนี้เราต้องไปดูก่อนนะครับว่ามีการกล่าวหรือการ ดูกันว่าราคาของคริปโตนั้นจะเป็นเช่นไรในอีก ห้า ปีข้างหน้าหรือ สี่ ปีข้างหน้าหรือ ปี สองสี่ นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่ายังไงต้องทนถือต่อไปนะครับ ความหวังของเรายังอยู่อีกไกลนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ
เปิดมาด้วยแฟนตัวยงอย่าง Michael Saylor เลยค่ะ ผู้ก่อตั้งและอดีต ซี อี โอ ของ MicroStrategy ที่มีการถือครองบิตคอยน์ไว้มากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญทีเดียวค่ะ ซึ่ง Michael Saylor มีความเชื่อมั่นว่าในอีก สี่ ปีข้างหน้า บิตคอยน์จะราคา ห้าแสน ดอลลาร์ หรือราวๆ สิบแปด ล้านบาทต่อ หนึ่ง BTC
จากที่เราได้ดูคลิปกันไปสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณ channel TikTok นะครับที่นำคลิปมานะครับ มีเครดิตอยู่ในนั้นนะครับ เราก็มาดูนะครับคริปโตของเรานะครับว่ายังจะมีการเติบโต มีโอกาสที่จะเติบโตในวันสองวันหรือเดือนหรือปีหน้านะครับ ซึ่งมันก็จะอีกไม่กี่วันนะครับตอนนี้ก็ราคาของลูน่าก็ยังทรงๆตัวนะครับ อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้า นะครับ ซึ่งมันจะเป็นการตัดสินใจนะครับ กำลังจะตัดสินใจนะครับ ท่าน นักลงทุนที่เคารพครับ ท่านคิดว่ามันจะเป็นอย่างไรครับในเหรียญตัวนี้นะครับ ลักษณะของมันก็คือมันบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band แล้วกำลังอยู่โซนกึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับ ท่านคิดว่ามันจะค่อยๆ ไซด์เวย์แล้วก็รักษาระดับเส้นเทรดไปเรื่อยๆ แล้วปะถึงจุดจุดหนึ่งมันจะพุ่งขึ้นนะครับ เหนือตัว linear regression นี้ เพื่อเป็นการ กระทุ้ง linear regression ให้เปลี่ยนแกนหรือเปล่าครับ จากตรงนี้เราก็ลองมา กาวนะครับไปด้วยกันนะครับ จะเห็นว่าราคามันดีดขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์ นะครับ ซึ่งถ้ามันอยู่ตรงนี้เราก็เบาใจได้นะครับว่ามันจะไม่มีทางลงนะครับ ถ้ามันยืนเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ต้องฟังดีๆนะครับ ลุงไม่ได้กล่าวหรือไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าให้ทุกคนฟังดูว่าสิ่งที่ลุงพูดไปนั้น มันมีข้อแม้อะไรอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่า ฟังแล้วก็ ไม่ได้รับทราบรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ข้ามเลยรายละเอียดที่ลุง ควรอาจจะชี้นำให้ทุกท่านให้เข้าใจนะครับ ในการเดินทางของราคานะครับ ราคาตัวนี้นะครับถ้ามันลงต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะพุ่งลงต่ำ ไปไกลเลยนะครับ แต่ถ้ามันยังคงยืนเหนือแล้ว sideway ออกด้านข้างแล้วก็ถึงไปจังหวะจังหวะหนึ่งมันถึงจะพุ่งขึ้นไปนะครับ จะเหตุนี้มันจะพุ่งขึ้นไปได้ก็ต่อเมื่อนะครับ อาร์ เอส ไอ ของมัน จะต้องอชี้ขึ้นนะครับแล้วก็พุ่งขึ้นที่ระดับ หกสิบ กว่า จุดนะครับ เส้น หกสิบ นะครับเพราะฉะนั้น จากหน้านี้เรายังไม่เห็นนะครับเราจะต้องลบออกตัวหนึ่งก็คือลบตัว linear regression นี้ออกแล้วก็ใส่ อาร์ เอส ไอ เข้าไปนะครับลุงก็จะใส่ให้ดูนะครับ ใส่ อาร์ เอส ไอ เข้าไปนะครับก็จะได้เห็นจังหวะของ อาร์ เอส ไอ ก็ บ่งบอกว่ามันกำลังชี้ขึ้นแล้วกำลังจะไปที่เส้น สี่สิบ นะครับก็เป็นไปตามจุดจุดประสงค์ของราคาแล้วถามว่าถ้าราคามันชี้ขึ้นแบบนี้มันจะตกมันจะร่วงลงไหมลุงก็บอกเลยเลยว่าถ้าราคามันยังคงชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น ราคามันจะไม่ตกลงมานะครับราคามันก็จะหาทางพุ่งขึ้นไปในสักวันหนึ่งนะครับ ส่วนมันจะพุ่งขึ้นไปได้หรือเปล่านั้น ตัวที่ชี้วัดอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เรียกว่า เอ็ม เอ ซี ดี นะครับเราก็จะเอา เอ็ม เอ ซี ดี ใส่เข้าไปทำไมลุงถึงต้องลบอันนั้นเอาอันนี้ออกเพราะว่า ของฟรีมันจำกัดในการใช้ indicator นะครับต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่ากราฟนี้เป็นกราฟฟรีนะครับเพราะเมื่อกราฟฟรีเราก็ต้องมันจะมันจะเต็มขั้นก็คือมี indicator ได้สี่ตัวนะครับ ลุงก็พยายามลบอันนั้นที่ไม่สำคัญออกไปนะครับทีนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงชี้ขึ้นแล้วก็ยังคงยืนเหนือกว่า ใกล้ๆจะพุ่งขึ้นไปชนเส้น สัญญาณนะครับเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่มันขึ้นไปชนเส้นสัญญาณเสร็จ มันก็จะปลดข้อปลดล็อกข้อแม้อีกข้อหนึ่งก็คือสามารถราคานี้สามารถจะพุ่งทะยานขึ้นไปตอนไหนก็ได้นะครับถ้ามัน เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นไปชนเส้นสัญญาณนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ลุงอยากจะแนะนำว่า ถ้าเราจะดูเราจะดูราคานี้มันจะต้องมีข้อแม้อะไรบ้างนะครับ มันจะต้องดูอะไรบ้างราคาถึงจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดมันพุ่งขึ้นมาชนเส้นสัญญาณเมื่อไหร่นั่นก็เป็นจุดปลดล็อกจุดที่หนึ่งบอกว่าราคาจะพุ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เรายังเห็นแล้วครับว่า ราคามันยังคงจะไม่พุ่งขึ้นเพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ยังคง อยู่ใกล้ๆนะครับเส้นสัญญาณแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มันขึ้นไปชนปุ๊บราคาจะพุ่งแรงแล้วถ้าจากตรงนี้เราก็บอกว่ามันจะไปชนประมาณปีไหนก็คือประมาณปีหน้านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันค่อยๆรักษาระดับของมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะพุ่งชนปีหน้าแล้วก็จะพุ่งทะลุ ราคาก็จะรุนแรงขึ้นไปในปีหน้าเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ท่านต้องทนถือนะครับต้องทน ทนกันต่อไปนะครับสำหรับท่านนักลงทุนที่ ไม่ไม่รีบใช้เงินไปในทิศทางใดนะครับท่านเอาเงินที่ท่านพอจะเสียได้นะครับท่านก็เอามาทิ้งไว้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูเอาเองนะครับเพราะว่าการลงทุนนั้นเราบอกกันได้แต่เราสอนกัน จริงๆจังๆนั้นก็อยู่ที่ตัวท่านนักนักศึกษาหรือท่านนักลงทุนเองนะครับที่จะนำไปปฏิบัตินะครับซึ่งเราก็บังคับให้ทำกันไม่ได้นะครับมันก็อยู่ที่บาปบุญของแต่ละคนว่าจะเล็งเห็นกันยังไงนะครับก็ต้องประมาณนี้นะครับใครๆก็คิดได้แต่จะมีใครทำได้หรือจะมีมันจะมีข้อแม้หรือจะมีอะไรต่างๆนานาทำให้เราเกิด เอาเงินมาไว้ไม่ได้นะครับอย่างลุงก็ลุงก็จะต้องถอนออกไปเพื่อเอาไปใช้จ่ายเอาไปผ่อนค่ารถนะครับค่ารถกับข้าวนะครับ หรืออะไรประมาณนี้นะครับเราก็เอากลับเข้ามาใหม่นะครับเราก็เอาเข้าเข้าออกอย่างนี้นะครับเพราะนั้น มันก็เป็นช่วงจังหวะของลุงเองที่ลุง จะมี มีบุญพอที่จะได้วัดกับการพุ่งขึ้นไปของราคาหรือเปล่านะครับวันนี้ก็พูดถึงราคาคริปโตนะครับที่เป็นเงินบาททีนี้เราจะมาดูตัวที่เป็นค่า ยู เอส ดี กันบ้างนะครับค่าเงินดอลลาร์ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของมันก็ใกล้ๆเข้าไปแล้วนะครับใกล้เข้าไปแล้วราคามันก็สั่งซื้อนะครับตัวนี้ก็คือว่าราคาเมื่อ ยู เอส ดี พุ่งขึ้นนะครับตัว ที เอช บี เนี่ย ก็จะพุ่งขึ้นตามนะครับครับแต่ว่า จังหวะของมันก็คือต้องรอจังหวะนะครับให้ราคานั้นค่อยๆเฟดขึ้นไปนะครับจากการคำสั่งซื้อล่าสุดนะครับมีคำสั่งซื้อล่าสุดขึ้นก็หมายความว่าราคามันก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับทุกท่านครับเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งใจร้อนกันนะครับ การเป็นนักลงทุนที่ดีต้องมีใจอดทนนะกี่ครั้งกี่คนเราต้องต้องทนเก็บเอาไว้นะครับ เพลงนี้ก็อยู่ในหัวใจนะครับของนักลงทุนนะครับ ของลุงเองนะครับลุง ลุงก็เอามาร้องให้ฟังนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าร้องแค่คำสองคำก็คงจะไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ต้อง กราบขออภัยถ้าเกิดว่าไปติดลิขสิทธิ์นะครับก็มันมันมันไม่ถึงสิบ ยี่สิบวินะครับเพราะฉะนั้น ใน YouTube ก็คงเอื้ออำนวยให้ได้นะครับคือคลิปใดๆก็ตามนะครับถ้ามีความยาวไม่เกินยี่สิบวินั้น YouTube เขาก็อนุโลมให้สามารถที่จะเอามาตัดต่อแล้วก็ลงได้ไม่งั้นลุงก็จะลงคลิปต่างๆที่ลงก่อนหน้านั้นไม่ได้นะครับก็คือมันจะต้องอยู่ภายในยี่สิบวินะครับ เอาฟังดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็คือเคล็ดลับในการทำ YouTube นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่ท่านมารับฟังท่านก็จะได้เห็นแนวคิดแล้วก็ข้อต่างๆนานานะครับในคลิปของลุงก็จะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับมันก็ทำให้ทุกคนนั้น เขาเรียกอะไรเนี่ยมีทักษะมีความรู้ทั้งที่เราไม่ต้องไปแบกหามที่ไหนอะไรยังไงนะครับเอาไว้ในหัวแล้วกันนะครับแล้วแต่ท่านนะครับ ตั้งชาจากตอนนี้ก็คือว่าเมื่อไรก็ตามที่ราคานั้นยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เรามีคำสั่งซื้อด้วยนะครับ เพราะนั้นราคาก็ยิ่งจะทะยานขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เราก็จะไปดูตัว อาร์ เอส ไอ ว่าเขาเป็นจังหวะอะไรบ้างนะครับ อาร์ เอส ไอ ของเขานั้นถึงจังหวะอะไรนะครับ เราก็สลับกันไปมาอย่างนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ นั้นก็ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขายังคงชี้ขึ้น แต่ถ้าเราปรับให้มันชัดเจนก็จะเป็นตัวเอาเป็นสีขาวนะครับ ส่วนตัวเส้นด้านล่างนั้นก็เอาเป็นเอาสีฟ้าแล้วกันนะครับกลับสลับกันนะครับ ก็ให้ดูชัดเจนขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ ก็พุ่งขึ้นนะครับ ก็อยู่ในกรอบ สี่สิบ ถ้าอยู่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันพุ่งไปถึงจุดห้าสิบนะครับ จุดห้าสิบนี้มันจะมันจะมีข้อแม้อีกว่า ถ้าคุณพุ่งมาถึงจุดห้าสิบ เขาจะอนุญาตให้ราคานั้นพุ่งขึ้นไป เพราะนั้นเราก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่า อาร์ เอส ไอ เมื่อไหร่ที่พุ่งมาถึงเส้น ห้าสิบ ปุ๊บ มันจะต้องมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะค่อยๆเดินทางมาใช่ไหมครับ น่าจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์ของปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นความหวังลุงก็สร้างไว้ให้ทุกคนอีกแล้วครับ กล่าวไว้เลยครับว่ากุมภาพันธ์ปีหน้าเป็นต้นไป ราคามันจะพุ่งทะยานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะดูตัวหลักๆของเรานะครับ จะมีอยู่สามตัวที่เราเด่น หลักๆนะครับ ก็คือจะมี Bitcoin นะครับ เราก็จะดูทิศทาง Bitcoin นะครับ เช้านี้มันก็ร่วงลงมานะครับ หลังจากที่เมื่อวานมันก็ทำท่าจะพุ่งขึ้นไป แต่ว่ามันก็ยังคงยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ถ้าดูนะครับ ตอนนี้ราคาก็ยืนอยู่เหนือ นั่นก็หมายความว่าราคามันก็ ค่อย sideway ขึ้นไป จะเห็นว่าทำไมมันยังไม่พุ่งใช่ไหมครับ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ ยังไม่ยังไม่ขึ้นเส้น ห้าสิบ นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ อาร์ เอส ไอ ไปแตะ ห้าสิบ เมื่อไหร่ปุ๊บ แน่นอนครับ ราคาต้องพุ่งขึ้นไป อันนี้ให้สังเกตดูนะครับทุกท่านครับ ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ในในทุกทุกๆกราฟเลยนะครับ ในที่ลุงจะพูดต่อไปนี้ก็คือว่า ถ้าเมื่อไหร่กราฟราคามันขึ้นเกินกว่า ห้าสิบจุดห้าสิบ นะครับ ราคามันก็จะพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ ตอนนี้ก็คือราคามันอยู่ใกล้เส้น ห้าสิบ แล้วนะครับ อยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบหก นะครับ แล้วก็ราคามันก็ sideway ออกด้านข้างยื่นเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วการบีบตัวเข้ามาของตัว Bollinger Band ทั้งคู่นะครับ ก็บ่งบอกได้ว่าราคาจะมีโอกาส บีบอัดตัวเองนะครับ มีพลังเมื่อไหร่พร้อมพร้อมจะพร้อมเมื่อไหร่ก็จะพร้อมเมื่อตัว อาร์ เอส ไอ พุ่งไปชนให้เส้น ห้าสิบ เมื่อไหร่ที่ชนเส้น ห้าสิบ ปุ๊บ ราคาก็ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band พอดี มันก็ส่งผลให้ดันดันราคาขึ้นไป จังหวะนี้นะครับก็จะเป็นจังหวะค่อยๆ ขยับขยับขึ้นไปนะครับ เราก็รอแค่ อาร์ เอส ไอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี ไปอยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ก็ต้องรอกันเช่นนั้นนะครับ มายืนยันด้วย time frame ของของดอลลาร์นะครับ เงินดอลลาร์นะครับ เพราะเห็นว่ามันใกล้ๆเส้นหนึ่งไปแล้วนะครับ ก็คือ ลุง ลุงคาดการเอาไว้ล่วงหน้านะครับว่าถ้ามันจะขึ้นนะครับมันจะมาเส้นที่หนึ่งก่อนนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะตอนนี้มันก็คือมันค่อยๆ sideway มาจุดที่หนึ่งนะครับ แล้วพอหลังจากพอมาจุดที่หนึ่งเสร็จลำดับถัดไปมันจะไปจุดที่สองนะครับลุงก็จะพูดย้ำๆเหมือนเดิมเหมือนคลิปก่อนหน้าที่ลุงเอาวาดภาพพวกนี้มานะครับพอจุดจุดที่สองเสร็จมันก็จะไปจุดที่สามนะครับ มันจะค่อยๆขึ้นไปนะครับถ้าไปดูถ้าถ้าเราจำคลิปเมื่อสักครู่ได้นะครับคลิปเขาก็จะบอกว่าประมาณปีอีกประมาณห้าปีหรือสี่ปีนะครับก็จะมีโอกาสที่จะราคา พุ่งขึ้นไปเป็นสิบเท่ายี่สิบเท่าของ Bitcoin นะครับแค่แค่ทุกคนต้องทนถือให้ถึงห้าปีหกปีนะครับ ห้าปีหกปีก็คือตอนนี้เราก็ราคามันยังอยู่ตรงนี้นะครับ ถามว่าถ้าราคามันจะมีโอกาสต่ำลงมาได้หรือเปล่าถ้าดูจากตรงนี้ลุงก็บอกว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นถึงจุดห้าสิบแสดงว่ากำลังมันจะพุ่งขึ้นไปใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าราคามันกำลังจะพุ่งขึ้นไปเร็วๆนี้นะครับในวันสองวันนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะครับแล้วราคามันยืนเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ก็แสดงว่ามันไม่มีโอกาสที่จะลงมาอีกแล้วนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ คือถ้าเราดูตรงนี้เราก็แปลความหมายได้ว่ามันเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับทุกท่านครับก็ยังยืนยันตามเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่เขาชี้วัดนะครับ สำหรับตัว อาร์ เอส ไอ ก็เป็นตัวนี้นะครับแล้วถ้าเกิด เอ็ม เอ ซี ดี ล่ะจะเป็นตัวอะไรจะเป็นลักษณะแนวโน้มอย่างไรนะครับก็ดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังพุ่งขึ้นไปที่เส้น Signal นะครับเส้น Zero นี่แหละครับ ก็ถ้าเกิดเมื่อไหร่แตะเส้น Zero แล้วราคา อาร์ เอส ไอ ยืนเหนือเส้นห้าสิบนะครับแน่นอนว่าราคาก็จะพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับพุ่งขึ้นไปตามเส้น step ที่ลุงได้วาดเอาไว้นะครับเพราะนั้นทุกท่านคิดว่ายังไงครับเป็นโอกาสเป็นผลบวกหรือว่าเป็นจังหวะที่ช้อนที่ดีหรือเปล่านะครับอันนี้ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับ ก็อย่าไปฟังใครนะครับฟังหัวใจท่านว่าถ้าท่านฟังจากสิ่งสิ่งที่ลุงพูดมาว่ามันมีข้อแม้อะไรบ้างในการขึ้นของเหรียญนะครับมันจะต้องปลดข้อแม้ทีละข้อทีละข้อทีละข้อออกไป เราก็ ค่อยๆพุ่งขึ้นไปตามสิ่งที่ลุงเรียนให้ท่านทราบนะครับแล้วท่านคิดเห็นยังไงนะครับท่านจะเข้าช้อนเอาไว้หรือเปล่าหรือท่านจะดูเฉยๆหรือท่านจะรับฟังแล้วก็ยิ้มหัวเราะไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ท่านไม่ทำอะไรเลยท่านวิธีการหาทุนเข้ามาก็ใช้ทุนเก่าก็คือเรามีอยู่จุดสูงสุดตรงนี้เราก็ขายตรงนี้แล้วลงมาซื้อ เหรียญมากกว่าตรงนี้นะครับสมมุติว่าตรงนี้ท่านมี อยู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเหรียญใช่ไหมครับมีบิตคอยน์อยู่หนึ่งเหรียญท่านก็ขายทิ้งไปซะตรงหกตรงหมื่นตรงหมื่นเจ็ดหมื่นแปดแล้วท่านก็ลงมาซื้อที่ด้านล่างที่ราคาปัจจุบันนี้มันก็จะกลายจากเพิ่มหนึ่งหมื่นอ่าหนึ่งเหรียญกลายเป็น หนึ่งจุดสอง เหรียญอะไรประมาณนี้ท่านก็ลองไปไปคำนวณดูนะครับว่าท่านขายข้างบนแล้วท่านมาทิ้งมาลงซื้อข้างล่างนี่ มันจะได้ราคาอะไรมันจะได้จำนวนเหรียญได้มากกว่าเดิมหรือเปล่าท่านก็ลองพิจารณาดูแล้วก็ถ้าเกิดมันได้มากกว่าท่านก็อาจจะต้องขายข้างบนแล้วลงมาซื้อข้างล่างนี้ ก็ต้องดูจังหวะนะครับว่ามันจะสวิงขึ้นไปตอนไหนนะอาจจะสวิงขึ้นไปแล้วก็ down ลงมาแบบนี้เนี่ยก็คือสวิงขึ้นไปแล้วก็ sideway ลงมาที่เส้นเทรดแนวเดิมนะครับ อันนี้ก็ต้องมองหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับว่าจังหวะนั้นสำคัญนะครับในการดูนะครับ สรุปสุดท้ายวันนี้เราก็คงจะพูดได้เพียงเท่านี้นะครับ สั้นๆนะครับเพื่อย่นย่อคลิป ให้มีประสิทธิภาพนะครับ ดูราคาอื่นๆก็ยังคงทรงๆตัวนะครับ IOST ก็ยังคงอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ จังหวะก็เหมือนกันคือมันบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band แล้วก็ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band อาจจะยืนเหนือกำลังจะยืนเหนือนะครับ คือตอนนี้มันอยู่เสมอตัวตัวนี้ก็สำคัญนะครับว่ายังคงมีเวลาอีกเยอะนะครับ เพราะว่ามันยังห่างจากเส้นสัญญาณนะครับ แล้วก็ราคาก็ยังคงยืนต่ำแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันพุ่งขึ้นไป มันยืนเหนือเส้นสัญญาณเมื่อไหร่ แล้วราคา อยู่เหนือกึ่งกลางเมื่อไหร่ เมื่อนั้นมันก็ราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ นี่ข้อแม้ในการขึ้นลงของราคานะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะครับ แล้วก็ ชิบะอินุก็ใกล้ เปลี่ยนเก้าเป็นหนึ่งนะครับ ก็คือจะลดศูนย์ลงไปนะครับ ยังไงก็รอดูกันต่อไปนะครับสำหรับ Bitkub นะครับก็ร่วงลงมาหนึ่ง หนึ่งเหรียญแต่ว่าตอนนี้เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เช่นเดียวกับ JFIN นะครับตอนนี้ก็รักษาระดับอยู่ที่ สิบแปด อ่า สิบแปด บาทนะครับ Dogecoin ก็ลงมาถึง สามจุดสามสาม ก่อนที่มันจะเด้งดีดเด้งขึ้นไปนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันคงยืนเหนือกว่าเส้น สองร้อย วัน แล้วก็ยืน ยืนอยู่ตรงกลางของ Bollinger Band แล้วราคาตรงนี้ก็คือว่าราคามันสามารถบอกว่ามันสามารถพุ่งขึ้นไปได้เลยนะ เพราะว่าราคายืนเหนือเส้นสัญญาณนะครับ ตัวนี้ต้องดูที่ตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ ต้องไปดูที่ อาร์ เอส ไอ ว่า อาร์ เอส ไอ นั้นชี้ลงหรือเปล่านะครับ ถ้าชี้ลงมันก็ยังไม่พุ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ เส้นสีน้ำเงินนี้พุ่งเหนือเส้นสีเหลืองนี้ขึ้นไปนะครับ แน่นอนว่าเป็นเป็นจังหวะที่เปิดโอกาสให้ราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ นี่สาเหตุของมันก็คือว่าเห็นไหมครับว่าเราดูแต่ละอย่างนี้มันจะมี interlock ซึ่งกันและกัน ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้นสัญญาณแต่ทำไมราคาไม่ขึ้นล่ะลุงเอาเราก็ต้องมาดู อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ บอกว่าราคามันอยู่ต่ำกว่าเส้นเส้นอ่า ก็เหมือนกับเส้นสัญญาณแหละครับ แล้วก็มันยังคงต่ำอยู่ที่ประมาณเส้น ห้าสิบ แล้วก็ออกด้านข้าง เพราะฉะนั้นราคามันก็เลยยังไม่พุ่งนะครับ ถ้าเมื่อไหร่มันราคามันดันขึ้นเหนือเส้นสีเหลืองหรือเส้นสัญญาณนี่ ตัวราคาก็จะกระโดดพุ่งขึ้นไปได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นช่องนี้เราต้องจับตาแล้วก็ระมัดระวังของเหรียญ Dogecoin ให้ดีนะครับ ว่ามีโอกาสที่จะดีดสวิงขึ้นไปทันที แล้วเราจะขึ้นได้ทันหรือว่าเราจะเข้าทันหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ที่นักลงทุนจะจับตาดูนะครับ ก็เรียนให้ทราบตามนี้นะครับว่า อยู่ที่ความตัดสินใจของท่านนักลงทุน แล้วก็ดูการดูการดูของ สเปคการดูข้อแม้ต่างๆของของเหรียญนะครับ จริงๆตัวนี้นะครับลุงก็อยากจะลุงก็อยากจะใส่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะครับเป็นเหรียญ เหรียญอีกตัวหนึ่งนะครับ เหรียญอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ เพิ่มที่ตรงไหนเดี๋ยวลุงขออนุญาตดูก่อนนะครับ ว่าเขาจะเพิ่มเหรียญที่ตรงไหนได้บ้างนะครับ เราอาจจะใส่ปรับเปลี่ยนนะครับ ก็คือบวกเหรียญขึ้นไปนะครับมันยังไม่มีตรงไหนที่เป็นสัญญาณสัญญาณสัญลักษณ์บวกนะครับมันต้องมีสัญลักษณ์บวกนะครับถึงจะลุงถึงจะถึงจะใส่ได้นะครับสรุปว่ามันเต็มที่เต็มขั้นแล้วนะ น่าจะเต็มขั้นตอนนะครับการจัดเรียง ไม่มีสัญญาณบวกอยู่ที่ไหน สัญลักษณ์บวกไม่มีนะครับลุงก็เลยบวกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเต็มขั้นเต็มที่ของมันแล้วนะครับเต็มที่เต็มขั้นของมันเราก็ปรับเปลี่ยนนะครับเอาลบออกไปแล้วกันนะครับเอาลบออกไปหนึ่งตัวนะครับตัวที่ไม่สำคัญนะครับตัวนี้ลุงก็ลบออกไปนะครับลบนะครับมีสัญญาณบวกเข้ามาหรือยังยังไม่มีนะครับเสร็จสมบูรณ์ ถ้าเราใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปมันจะได้หรือเปล่านะจริงๆลุงจะจะให้ดูเหรียญตัวนี้ในการพุ่งขึ้นขึ้นไปของมันนะครับ ซี ที เอ็กซ์ ซี นะครับ ที เอช บี นะครับลุงอยากให้ดูตรงนี้นะครับทิ้งท้ายนะครับทำไมมันถึงพุ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ของมันก็คือว่า มันพุ่งขึ้นไปแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็พุ่งเกิน Overbought มันก็ต้องย่อกลับลงมานะครับ มันก็ทำทำตัวตามตาม step ของมันคือเมื่อมันพุ่งขึ้นไปราคาก็พุ่งขึ้นไปถึง ยี่สิบห้า บาทนะครับตัวนี้ แล้วก็ ตัวหนึ่งก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ใช่ไหมครับตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับจังหวะของมันพุ่งขึ้นไปแล้วมีแรงซื้อนะครับพุ่งขึ้นไปแล้วมีแรงซื้อราคาก็เลยพุ่งทะยานขึ้นไปเพราะนั้นอันนี้คือจุดจุดสำคัญที่เห็นว่า ราคาเหรียญคริปโตบางทีมันก็มีตัวที่จะพุ่งนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะดูชัดๆก็คือเราต้องย่อขยายตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันก่อนที่มันจะพุ่งก็คือลักษณะของมันคือยืนเหนือกับกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับแล้วมันบีบกันเข้ามาอย่างชัดเจนนะครับอันนี้บวกพุ่งครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็ย่อตัวแล้วก็พุ่งครั้งที่สอง พุ่งครั้งที่สามที่มันพุ่งทะยานขึ้นไปถึงยี่สิบห้าบาทนะครับทุกคน ขึ้นไปที่ยี่สิบห้าบาทนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ จุดสูงสุดของเขานะครับอย่างที่ลุงเรียนให้ทราบก็คือว่าทุกเหรียญมันมีโอกาสนะครับเพราะว่ามันบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band เสร็จปุ๊บถ้ามันยืนเหนือนะครับมันก็ยังบอกว่ามันจะเป็นสากเป็นเหตุให้ราคาพุ่งขึ้นไปอันนี้ก็คือตัวอย่างที่ลุงอยากจะชี้ชัดให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นแนวโน้มการเดินทางของราคาเหรียญที่มันกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะครับตัว BTC นี่ก็กำลังจะพุ่งทะยานขึ้นไปเหมือนตัว C ซี ที เอ็กซ์ ซี นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ถือว่าเรากำลังจะรวยกันแล้วนะครับทุกคนครับ กำลังจะรวยนะครับก็คือว่าทุกท่านรวยแหละแต่ว่าลุงก็มี กระเป๋าเท่าเดิมนะครับเราก็ทุกท่านรวยก็เหมือนกับลุงรวยนะครับลุงก็เชียร์ให้ทุกคนร่ำรวยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไว้พบกันในคลิปต่อๆไปแต่การก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาต แชร์นะครับ แชร์แชร์อย่างฟรีๆนะครับให้สมาชิกทุกท่านกดแชร์หรือกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามกันเอาไว้นะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับเราก็อย่าลืมมาติดตามชารับชมในทุกๆคลิปนะครับลุงเทรดคริปโตไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Are you listening?
Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah.